สวัสดีค่ะทุกคน
Hi! <laughs>
ก็นี่วันนี้เรามาอยู่กันที่ Mustergarten นะคะ ก็เขาจะทำสวนตัวอย่างเหรอคะ เราขับรถมาจากบ้านประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็นี่ชื่อนะคะ ไมส์เนอร์ เข้าฟรีด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก็ที่บ้าน บ้านเสร็จแล้วเนอะ แต่ก็ขาดสวน สวนเราก็ว่าจะปีหน้านะคะ ถึงจะเริ่มทำ ช่วงนี้เราก็มาเก็บไอเดียอะไรต่างๆ มาดูว่าทำยังไงดี ปลูกต้นอะไรดี หรือจะมีบ่อน้ำอย่างข้างหน้าด้วยไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่เขาจัดมุมที่นั่งเหรอคะ มุมเล็กๆ
Ja, hier sind wir im Kleingarten gewesen. <laughs>
นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่หมายเลขสิบสี่นะคะ อืม อุ๊ย มีน้ำไหลออกมาด้วยค่ะ น้ำไหลออกมาจากผนัง นี่ทำเป็นสวนห้องกระจกก็ได้ เวลาหน้าหนาวงี้นะ ก็มานั่งได้ข้างใน อืม มีพริกด้วยค่ะ มีพริกหยวก อุ้ย อุ้ยหลุด อืม อืม เขามีมุมปิ้งย่างด้วยนะคะ โอ้ยหนัก
Ja.
เตา เตาย่าง ย่างหมูย่างเนื้อ แล้วเขาก็มีอ่างล้างมือข้างๆสะดวกมากเลยนะคะ
Sieht ja interessant aus.
ก็วันนี้ก็อากาศกำลังดีไม่ร้อนเกินไป
Hm?
เราไม่รู้จะไปไหนกันนะ ก็เลยลองหาสวนตัวอย่างแถวบ้านมา มาหาไอเดียนะคะ ว่าจะจัดสวนยังไงดี
Warm.
ก็เดี๋ยวที่น่าจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจทำสวนที่บ้านอะไรแบบเนี้ยจะมาหาไอเดียลองแวะมาดูกันได้ แล้วคือเข้าฟรีด้วยค่ะ <laughs> มันดีตรงนี้เนี่ยแหละ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อตรงมุมอื่นบ้างเนาะ ไปต่อกันที่สวนต่อไปนะคะ มีบันไดขึ้นสูงหน่อย
So, irgendwas für dich.
<laughs> ฟรังก์บอนนี่ต้องถูกใจเธอแน่เลย อ่าข้างๆก็มีนี่นะคะ ไว้สำหรับหน้าหนาว มานั่งในห้องได้ห้องกระจก อุ๊ย ดูสิ เพื่อนๆ อุ๊ย ดีมากเลยอ่ะ เป็นบ่อน้ำตรงกลางนะคะ อุ๊ย ดอกบัวหรือเปล่าคะน่ะ ดูดิ ร่มรื่นมาก สวยมากเลยอ่ะ ทำแบบนี้จะน่าจะแพงน่าดูเลย อืม Schön, ne? Hier.
Das hier bei uns zu Hause, alle, alle Nachbarn würden denken,
<laughs>
Wahnsinn!
Was glaubst du, wie viel kostet hier?
Sowas in den Garten einfach so reinzustellen, so ein, so ein Teich, das ist ja eigentlich <laughs> Wahnsinn. Eine grüne Oase mit Wasserpflanzen, Seegras, Wahnsinn, Seerosen.
<laughs> อืม
Dann haben wir noch diese kleine Insel mit diesem
เนี่ยตรงกลางมันจะเป็นเกาะแล้วก็มีห้องเล็กๆนะคะ
Picknicktisch.
เจ๋งอ่ะ เออไม่รู้ว่าจะเขาจะสร้างสรรค์เหมือนกันนะคะคนเยอรมัน โอ้ยดีมากเลย เนี่ย แล้วมีน้ำออกมาด้วยข้างๆ ดูสิ นี่ นี่ค่ะฟรังค์เขามาเจอห้องอะไรเล็ก
Das wird dir auch gefallen.
ๆอุ้ย ดูสิ ห้องอาบน้ำฝักบัว ห้องเล็กๆนะคะ อ่าง อ่างเบลเลอร์หรืออ่างล้างมือหิน อ่าแล้วก็ชักโครก
Es ist eine Außendusche.
นี่นะคะ หิน ก็ถ้าตัวเปียกเข้าอาบน้ำข้างๆได้
Alles zusammen.
นี่ดูสิ ประตูทะลุออกไปอ๋อซาวน่าฮะ
Ja.
เขามีห้องซาวน่าด้วยค่ะสวน <laughs> สวนตรงนี้
Alles zusammen.
โอ้ย
Sauna, Außendusche.
ดูสิ อะไรไข่คิดเนี่ย โอ้โห คิดได้ไง เลิศมาก สวยมากเลยอ่ะ นี่เราเพิ่งมาเริ่มต้นเองนะคะ ก็เจอแบบ คือไม่นึกว่าสวนเขาจะแต่งสวยขนาดนี้ เนี่ยร่มรื่นมาก สวยมาก โอ้ย
Jetzt noch da eine Klimaanlage drin und dann ist das ja alles zusammen.
ฟรังก์บอกขาดแอร์นะคะ <laughs> แล้วทุกอย่างจะ perfect มากข้างใน <laughs> เขายังไม่ได้ติดแอร์ข้างใน
Aber das wäre ja ein Hammergarten. Stell dir vor, du stellst das so irgendwie hin und irgendjemand kommt mal vorbei und die Leute denken nur noch, Wahnsinn. Also so ein Garten.
ไปค่ะ เดี๋ยวไปสวนต่อไปดีกว่า เมื่อกี้ก็มีพนักงานเขาก็โผล่ออกมานะคะ พนักงานน่ารัก เขาแนะนำให้ไปทางนู้นทางนี้นะคะ
Da überall drin.
ดูหินข้างหน้าสิหินหน้าคน <laughs> อันนี้น้ำจะออกเขียวๆหน่อยตะไคร่ขึ้นเหรอคะ บ่อตื้นๆตรงนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินตรงไปข้างหน้ากันดีกว่า นี่เขามีหนังสือพิมพ์อะไรด้วย แจกฟรีนะคะ เราเอาเอาหมด อุนเฮีย อันนี้มีหนังสือด้วย นี่ไว้หนังสือไอเดียจัดสวน เดี๋ยวไว้ไปดูกันที่บ้านดีกว่าเนาะ What is this? นี่เขาทำคล้ายๆอะไรหนังสือพิมพ์เลย อะไรอะ คงไป กลับไปอ่านที่บ้านเนาะ ว่าอะไรยังไง แต่เดี๋ยวเราเอาไปด้วย อ่ะ Nehmen wir mit alle.
Ich weiß nicht, ob das noch was anderes ist.
Nee, ist gleiche.
Ja? Ja, ist das Gleiche.
อืม นี่เราเดินตรงไปข้างหน้าดีกว่า ก็วันนี้ที่มากันเป็นวันเสาร์เนอะ แต่คนก็ไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เห็นมีคนมาเลย นี่เรามาอยู่กันที่สวนหมายเลขสิบเอ็ด ก็มีแบบอะไรอะโต๊ะนั่ง โซฟา หมอนอะไร เป็นไอเดียนะคะ ว่าจะแบบเออเอาสีไหนดี อันนี้ก็จะออกโทนม่วงๆหน่อยตรงนี้ แจกันอะไร อ๋อข้างหลังมีกระจกอะไรด้วย ก็เล็กๆ ไปต่อกันที่สวนต่อไปดีกว่าค่ะ เรามาอยู่กันที่สวนหมายเลขห้านะคะ ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ หรือไม่ใช่ ดูก่อน ไอ้ข้างหน้าเลขห้า อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เลขสิบ สวนเลขสิบนะคะ ก็ เรียบๆ เฉยๆอะเนาะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ดูมัน เยอะ มันรกก็เลยเต็มไปหมดเลย อะไรก็ไม่รู้ สุฟีวะนะ
Ja, es ist ein bisschen schlanker. Vielleicht wollen sie aber auch alle Pflanzen präsentieren, die es so, die sie so haben.
อ่า อ่า โอเค ไปต่อ เรามาต่อ สวนหมายเลขห้า อะไรอะตรงกลาง เอาไว้ นั่งกริลกันเหรอคะ นั่งย่าง <laughs> เอาไว้นั่งสังสรรค์ อืม ก็อย่างวันเสาร์เขาเปิดถึงแค่บ่ายสามโมงนะคะ เรามาถึงกันตอนบ่ายสอง ก็มีเวลาชั่วโมงหนึ่งเนอะ เดินชมกัน โอ้ย ลมแรง อะไรอะ รูปปั้น กำแพงข้างหลัง อันนี้จะแนวอะไรเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ สไตล์นี้ โอ้ย เดินชนต้นไม้
Deswegen.
นี่ตรงนี้ดอกไม้เยอะหน่อย สีม่วง ม่วงเข้มม่วงอ่อน ม่วงชมพู อุ๊ย มีผีเสื้อด้วยแหละ อ้าว บินไปไหนละ อ๋อ อยู่นู่น โอ้ มีผีเสื้อด้วย ข้างหน้าเห็นไหมคะเพื่อนๆ อืม นี่ แล้วคือฝรั่งเขาไปตรงไหนมันใช่ทางเดินไหมนะ Is that Weg?
Theoretisch.
เอ๊ะ อะไร นี่มีกระถางต้นไม้เบ้อเร่อเลย อ๋อ แล้วก็ที่นี่เขาก็รับจัดสวนด้วยนะคะ ไมส์เนอร์ อยู่แถวแถวฮันโนฟาค่ะ อยู่รอบนอกเนอะ ไม่ได้อยู่ข้างในในตัวเมือง โห ต้นนี้ใหญ่ เรามาอยู่กันที่สวนหมายเลขสี่นะคะ หืม ข้างหน้ามีน้ำพุเล็กๆ กระจุ๋มกระจิ๋ม เหี้ยคลาย <laughs> เล็ก ไอ้ที่นั่งก็จะเป็นหินเหรอคะ แบบ เออ ง่ายดี เรียบๆง่ายๆ มีน้ำพุข้างๆ สวนเล็กๆ เรามาต่อ สวนต่อไป สวนที่สาม อันนี้อะไร อืม อันนี้ออกแนวเท่ๆหน่อย มีชั้นวางของข้างๆ แล้วก็มีก๊อกน้ำ โซฟา อืม ต้นไม้นี่เหมือนจะตายแล้วเลยเนี่ย <laughs> เหี่ยว อืม นี่นะคะ ใต้ต้นไม้ มีที่นั่งให้นอน ป่ะ ไปต่อกันที่สวนที่สอง
Das gefällt mir irgendwie. Ich weiß nicht warum.
อืม
Das ist ganz schick.
อ่ะ ฟรังบอกชอบนะคะ ไอ้ไม้ระแนง
Das ist
ดูโมเดิร์นดิ ฮะ ดู
gefällt mir.
อืม แล้วข้างๆเขาก่ออิฐทำกำแพงนะคะ แล้วก็มีน้ำ น้ำไหล โอ้ย ตะไคร่เหรอคะน่ะ หรือสนิม ตะไคร่แหละ เขียวๆ เดินทะลุมาอย่างพื้นนี่หินเล็กๆนะคะ นี่ โทนเขียว ข้างหลังนี่ก็เท่ดีนะคะ กระจก ข้างหลังจะเป็นกระจกแล้วเป็นขอบดำ
Ist auch nicht schlecht, der gefällt mir ganz gut.
อืม นี่ฟรังบอกชอบนะคะ ตรงนี้ เราเดินมาโผล่ เราเดินมั่วนะคะ วนไปวนมา นี่มาอยู่กันที่สวนเลขหนึ่ง อืม
Klein, aber ganz witzig.
โอ้ เล็กๆนะคะ ทางก็เล็กๆอยู่ อื ม
Wirklich, würde ich sagen.
อันนี้จะเล็กนะคะ ที่นั่งอะไร สำหรับสองคน <laughs> สำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด เนาะ อืม เราปวดหัวเรื่องบ้านเสร็จไปแล้ว ตอนนี้บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาปวดหัวเรื่องทำสวนต่อ นี่เราเดินมาเรื่อยๆ มาที่สวนที่หกนะคะ โอ้ย ลมแรง ฟรังเดินนำไปข้างหน้าแล้ว อืม เออ แปลกตาดิ
Frage mich die ganze Zeit, was man da so macht hier. Man sitzt hier und guckt aufs Loch.
<laughs> ฟรังถามว่าไอ้วงกลมตรงกลางนี่มันมีไว้ทำไม นั่งตรงนี้แล้วก็เออมองเข้าไป <laughs> เรามานั่งกันตรงนี้ แล้วก็มีช่องให้ดู <laughs> เออ ไอเดียแปลกดี
Keine Ahnung.
อะไรก็ไม่รู้อะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Verstehst du?
Nee, der, der,
<laughs> ไม่เข้าใจมันคืออะไร
dieser, dieser Garten überfordert mich gerade.
อืม <laughs> นี่ก็มีมานั่งนะคะ มานั่ง แล้วก็มองไป ก็จะเป็นวงกลมทะลุไป <laughs> เออแปลกดีใคร
Dann diese Steine.
ใครคิดเนี่ย อืม โอ้ย ลมแรงมากเลยตอนนี้ เราโผล่มาที่อีกสวนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เขาทำอะไรตรงกลาง เป็นที่นั่งวงกลมอะไร นั่งลงไป นี่นะคะ สวนหมายเลขเจ็ด เออ
Und dann sitzt du dich hier auf der Kante oder hier auf der Kante?
นี่นะคะ นั่งลงไป หรือจะนอนก็ได้ มีหมอนอยู่ เออ เขาก็สร้างสรรค์ดีเนอะ คิดได้ไง เราเดินมาที่สวนที่แปดนะคะ
Also das ist anstrengend.
เออ Da steht Chassis เขาบอกให้ระวังนะคะ Vorsicht bei Nässe ระวังจะลื่นนะคะ ฮะ อันนี้เท่อะ อะไรเนี่ย ต้องเดินระวังนะ หล่นลงไปนี่เจ็บเลยนะ อืม
Nicht meins.
ฟลังบอกไม่ไม่ชอบ
Das ist nicht meins.
<laughs> นี่
Das ist nicht meins.
อะไรฟังไม่เข้าใจ ไอเดียเขามาจากไหน <laughs> ไม่เข้าใจ อืม เฮ้ย แต่ชอบอันเนี้ย ชอบใบมันอะ ต้องเดินระวังนะ
Das definitiv nicht.
<laughs>
Das nicht. Das will auch gar nicht passen bei uns. Das ist nicht.
ต้นอะไรแปลกๆนะคะ ก็เราดูครบไปหมดแล้วนะคะ เขามีทั้งหมด สิบสี่ จุดอะค่ะ ที่จัดเป็นสวนเป็นมุมๆไว้นะคะ ก็ที่ถูกใจเราที่ทีน่าถูกใจมากที่สุดก็จะเป็นสวนที่ สิบสาม นะคะ ที่มันจะเป็นบ่อน้ำ แล้วก็มีเกาะตรงกลางนะคะ คือแบบ โอ้โห เห็นแล้วแบบใช่เลยอะ แต่แบบมันน่าจะแพงมากๆ แน่เลย เพราะไหนจะต้องขุดบ่ออะไรไปเนาะ ก็นี่เราเดินวนกันมาที่สวนที่ สิบสาม นะคะ สวนนี้คือถูกใจที่สุดเลยค่ะ เลยบอกฟรังเราเดินย้อนมาอีกรอบหนึ่งนะ เห็นว่าลึกสองเมตรนะคะ ให้ระวังด้วยระวังเด็กเดี๋ยวเดินตกลงไป เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ สวยมาก อยากจะรู้ราคาเลยว่ามันเท่าไหร่เนี่ยถ้าจะเอาแบบนี้ ตอนนี้เรามายืนตรงเกาะกลาง อ่า
Das ist schon cool, ne?
เออสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวที่หน้ากับฟรังก็คงไปกันอีกหลายที่นะคะ เก็บไอเดียว่าเราจะทำสวนแบบไหนดีเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นของจริงมากเลยเนี่ย คือมันโอ้หืม ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียแต่งสวน หรือถ้าใครมีที่แนะนำแถวๆนี้ ก็แนะนำมากันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวที่หน้ากับฟรังก็คงไปแล้วค่ะเนาะ เราดูกันครบ จบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวที่หน้าจบคลิปไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye.